ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านหลังของเราครับ
ไม
นี่คือข่าวดีครับ
่
อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทจังหวัดอุดรธานีได้รับการรับรองเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมล่าสุดของประเทศไทยอีกแห่งหนึ่งแล้ว
สวยงามมาก ๆ เลยคุณนี่
พื้นที่ สามพัน กว่าไร่ด้านหลังมีนั่นคือหอนางอุสา
หอนางอุสา
ด้านหลังของผมนี่คือ ถ้ำพระ
ถ้ำพระ
ถ้ำพระฮะก็จะบอกว่าจะมีภาพสลักหินนะเป็นเหมือนพระพุทธรูปด้วย
อา โอ้โฮอืม
มินและคุณผู้ชมครับ ไทยมีการยื่นขอขึ้นทะเบียน
I would like to express my gratitude to the committee members.
อุทยาน ประวัติศาสตร์ภูพระบาทตั้งแต่ ปีสองห้าสี่ เจ็ด
โอ้โฮนานมากอะคุณ
คุณนี่ ยี่สิบ ปีนะที่เราเฝ้ารอและวันนี้ได้รับการประกาศรับรองแล้วครับในชื่อภูพระบาทประจักษ์พยานแห่งวัฒนธรรมสีมาสมัยทวารวดีครับโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ในการใช้ประโยชน์จากธรรมชาติเป็นตัวแทนของวัฒนธรรมสีมาหรือว่าเสมานะฮะใบเสมาเนี่ยแหละสมัยทวารวดีราวพุทธศตวรรษที่
ค่ะ
สิบสองถึงสิบหก โดดเด่นมาก นอกจากนี้ครับเป็นลำดับที่ห้าของประเทศไทยนะแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมและเป็นแหล่งมรดกโลกลำดับที่แปดครับปีที่แล้วเรายินดีไปที่เมืองศรีเทพที่เพชรบูรณ์นะฮะ กรมศิลปากรประกาศไม่เก็บค่าธรรมเนียมค่าเข้า ยี่สิบแปด กรกฎาคมถึง สิบสอง สิงหาคมนี้ด้วยครับ
ไปเลยค่ะทุกคนไปชมความสวยงามกัน
ที่นี่มีตำนานเรื่องเล่านิทานพื้นบ้าน นางอุสาเท้าบารสกลายมาเป็นชื่อเรียกของสถานที่สำคัญของสถานที่ภูพระบาทแห่งนี้ด้วย
อื ม